ปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม
ดูพี่
นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แบนสวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ ก็ หมายก็เลยบ้านตะดมมาบ้านกันแตรนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูครับวันนี้เอามากี่ต่อครับผม ครับวันนี้ก็เอา ไอ้สายด่วนใส่กระโจมครับ ไอ้ซูเปอร์แมนใส่พเนียดเสือตบตูดนะครับ ก็เอามา2ต่อนะครับ หมายนี้ก็เคยมานะครับเคยมาใส่แล้วครับแต่ว่า ไม่มีนกเข้าไปสู้ครับ ตอนนั้นก็เอาแต่ เสือตบตูดมานะครับ วันนี้ก็จะเอา ลงดินนะครับ นี่ครับ จะไปใส่ตรงลานตรงนี้ครับกว้างๆนะครับ หาที่ใส่ยากครับผม ช่วงนี้ก็เป็น หน้าทำนานะครับ หาที่ใส่ยาก ก็ขี่รถหาไอ้ที่โคกๆนะครับ ครับนกป่าก็ร้องเยอะนะครับ สายด่วนก็เอาแล้วครับ อยากลองนะครับไม่ได้ออกหลายวันครับผม นี่ครับนกป่า ร้องอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมาใส่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมา ชมด้วยกันนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วครับ ก็ ออกมาแล้วครับ ก็ต้องใส่นะครับ อากาศก็ เมฆก็ ดำมาอีกแล้วครับ ผม ใส่ดูตรงนี้ครับ นะครับใส่ชุดหนึ่งครับโค้งอ้อมไปนู่นครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ นี่ครับก็ใส่อยู่ตรง กลางเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มาขันเยอะอยู่ครับ ขันเต็มเลยครับแต่ว่า มี เจ้าของที่เขามา ปลูกวัวครับ นกก็ตื่นออกไปหมดแล้วครับ ว่ามีคนมาใส่บ่อยนะครับ ตรงนี้ ลองดูครับ ว่ามันจะมาสู้ไอ้สายด่วนหรือเปล่า ว่าเด็กน้อยในหมู่บ้านเขามาใส่นะครับ ก็ว่ามาใส่บ่อย ลองดูครับว่ามันจะไปสู้ไอ้สายด่วนหรือเปล่า ถ้ามันเข้ามา ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม ก่อนที่จะใส่ก็ขันเต็มนะครับ อันนี้ พอจะใส่เขาเอาไล่วัวมาที่นาไอ้ที่สวนเขาครับ อยู่ใกล้ๆที่ใส่ครับ นกป่าก็บินออกหมดครับ ยังไม่เห็นมาครับผม ตอนแรกขันหลายตัวนะครับ ตื่นเขาเอาวัวมาผูกนะครับ หายหมดเลยครับ ยังไม่กลับมาที่เก่าครับ ยังไม่มีนกเขาใหญ่ลงนะครับ มีแต่นกเอี้ยงมั่งนกจิบนกอะไรลง นกต่อขันไปขันมา นกป่าไม่มีขันตอบ ก็หยุดแล้วครับ ตอนนี้ ลงหากินอยู่ตัวนึงครับ นู่นอยู่ขอบขอบนู่นนะครับ อยู่ริมริมขอบขอบนู่นนะครับ กำลังเดินมาครับ ยังเดินมาไม่ถึงครับผม เดินมาจากนู่นครับ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ ลงหากินอยู่นู่นครับ อยู่ไกลๆนู่นครับ สายด่วนก็ทำตลอดครับ แต่ยังไม่มีนกป่ามาใกล้นะครับ ไม่มีนกป่าลงมาเลยครับ นี่เลยครับ นี่มาลงฝั่งนี้ครับผม นี่มาลงฝั่งนี้ เต็มเลยครับ เดี๋ยวจะย้ายมาใส่ฝั่งนี้นะครับ ใส่อยู่ใกล้ๆถุงที่ห้อยอยู่นะครับ ใกล้ๆกับถุงนะครับ เมื่อกี้มาลงเยอะเลยครับ ใส่ฝั่งหนึ่งก็ลงอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนู้นก็นกต่อขันจน ไม่มีตัวไหนมาหาเลยครับ นกป่ามันบินออกไปแล้วไม่กลับมาที่เก่านะครับ มันก็หาที่ลงที่ใหม่นะครับ ก็เลยมาย้ายมาตรงนี้ทีครับ ไม่รู้เป็นไงครับ เมื่อกี้เห็นลงเยอะแยะครับ ป่าก็เดินลงมาครับ ครับ อยู่ตรงซ้ายมือนะครับ กำลังเดินมา เดินหากินครับ สายด่วนเห็นแล้วครับ สายด่วนเห็นแล้ว ยังไม่เรียกครับ นกป่าก็เดินมาเรื่อยๆครับผม อยู่ตรงซ้ายมือนะครับ นกป่าก็มองครับ มองสายด่วน สายด่วนก็ไม่เรียกครูครับ อยู่เฉยครับนกป่าก็ชะโงกมอง อยู่ตรงซ้ายมือ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ป่าชะโงกมองครับ ชะโงกมองในสายด่วน ต่างคนต่างมอง นกลงหากินกันเต็มเลยครับ แต่ยังไม่มีตัวไหนสู้นกต่อเลยครับ เต็มเลยครับนั่นตามพื้นนะครับเนี่ย โดดกันให้เต็มเลยครับ จิกหากินกันเฉยครับ โอ้นก เยอะจริงๆครับ สายด่วนก็ไม่รู้เป็นไรครับ หยุดไปเฉยเลยครับ สายด่วนก็ขันครับ เมื่อกี้ใส่ข้างป่าไม่ขันเลยครับ ไม่กล้าขัน ขยับออกไป ข้างนอกหน่อยก็ เริ่มทำแล้วครับ ไปให้น้ำให้อาหารตะกี้ครับ ก็ เริ่มขันนะครับ ซุปเปอร์แมนก็ไม่ได้ใส่ครับซุปเปอร์แมนก็ คอนเสือตบตูดก็หลุดครับผม เลยไม่ได้ใส่เลยครับ ใส่แต่สายด่วนครับวันนี้ นกก็ลงเต็มครับตะกี้ แต่ไม่มีตัวไหนสู้เลยครับ ก็ นกต่อก็ไม่ขันเลยครับมันไล่คูกันครับนกป่า ครับก็ สายด่วนก็ขันนะครับ รอแต่นกป่ามาลงใหม่ครับ อันนี้มันก็ เริ่มจะทำนะครับ นกป่าก็เริ่มจะมา ลงอีกแล้วครับ นกป่า สายด่วนเรียกใหญ่เลยครับ มีนกมาลองอยู่ใกล้ๆครับ มันลงอีกแล้วครับ ลงอยู่ไม่ไกล สายด่วนเลยครับ ไล่กัน เยอะมากเลยครับ เริ่มมาลงนะ มันครับไล่กันอยู่ครับมันครับไล่กันครับ แต่ไม่มาหานกต่อนะครับ นกป่าไล่กันเองครับ ยืนดูนกต่อเฉย ดูครับว่าตัวไหนมันจะสู้ ลงเยอะมากเลยครับ นกฝูงครับ จะเอาตัวใจยากครับ ครับไล่กันอยู่ครับ ครับ วิ่งไล่กันในดินครับคูกันอยู่ในดินครับนู่นครับ ครับ ไล่กันอยู่ครับ นกต่อก็ยืนงงครับทำไมมันมาหา เดินอยู่ครับ เริ่มเดินมาแล้ว ดูครับว่าจะมาสู้นกต่อหรือเปล่า นี่ครับ ลงเต็มเลยครับ เลยสายด่วนไปนู่นครับ ขู่ไล่กันครับ ไล่ตีกันครับ เดินอยู่ใกล้ๆนี่ ตัวครับสองตัวครับนี่ครับ หากินอยู่ใกล้ๆนี่ นกเยอะครับแต่ว่าจะเอาตัว ใจนะ ไม่ค่อยมีครับ ครับดูนกป่าครับเดินกัน 3-4 ตัวเป็นแถวเลยครับ ลงมาหากินเฉยครับ นับคร่าวๆก็ประมาณ10 กว่าครับ ไล่กันครับ ครับไล่กันครับ ไล่กันไปไล่กันมา นกต่อก็งงครับไม่รู้จะคูใส่ตัวไหนครับ เยอะมาก บินมาลงใกล้ๆนะครับ เดินไปหา มองนกต่อครับ มองนกต่ออยู่ครับ เดิน มองไปมองมา ที่จิกกิน เศษมันก็จิกกินเศษมันครับ มันก็มองนกต่อแล้วก็เดินออก <laughs> โอ้ ไม่สู้นกต่อเลยครับ นกต่อก็อยู่ เฉยๆไม่ยอมสู้นกต่อเลยนะครับ นั่งลุ้นจนเมื่อยครับ ยังไม่มีตัวไหนมาสู้เลยครับ มาก็แค่มองๆก็ เดินออกครับ ยังไม่มีตัวไหนใจที่จะไปสู้ได้เลยครับ นกลงเป็น10ครับ ไม่มีตัวไหนเลยครับ นั่งลุ้นจนเมื่อยเลยครับผม ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอให้จะได้ออกเนาะเพื่อนๆ ทำยังไงนกมันไม่สู้นะครับ เดินเต็มเลยครับ ครับก็ ลงหากินเต็มเลยครับเพื่อน วิธีไล่กันก็ไล่กันอยู่นะครับ นี่ครับ ไล่กันไปไล่กันมานะครับ นกเยอะครับ นกไม่สู้ก็จริงอย่างที่เขาบอกนะครับเพื่อนๆ คนมาต่อบ่อยนะครับ ใส่นกไม่หมานครับวันนี้หมานเห็ดครับนี่ครับได้เห็ด ใส่นกพอดีเจอเห็ดครับ เป็นเห็ดถ่านนะครับ นี่ครับ เป็นเห็ดถ่าน เอาไปต้มแจ่วน้ำพริกครับผมโอ้ ได้น้ำพริกปลาร้าครับ ต้มแล้วก็จิ้มครับ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ ไม่ได้นกก็ได้เห็ดครับ นี่ครับก็น่าจะเก็บแล้วครับ น่าจะไม่ได้ครับวันนี้ ไม่หมานครับวันนี้ นกเยอะครับแต่ว่าไม่มีตัวไหนสู้เลยครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ